ผู้ชมครับมาพูดถึงในเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟสล่าสุดนะครับได้หมดเขตไปแล้ว
ค่ะ
นะครับเราไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าขายอาหารตามสั่งในจังหวัดเชียงใหม่ครับก็วิงวอนขอให้ทางรัฐบาลนะครับอยากให้ต่อโครงการคนละครึ่งเฟสห้าเนื่องจากช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงโควิด สิบเก้า ครับ คุณผู้ชมครับหลังจากโครงการคนละครึ่งเฟสสี่หมดไปเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาครับทางพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารตามสั่งในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับบ่นเป็นเสียงเดียวกันครับว่าในช่วงนี้เนี่ยลูกค้าน้อยกว่าช่วงที่มีโครงการคนละครึ่งอีก อีกทั้งประกอบกับช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ทำให้ลูกค้านะครับมีกำลังซื้อลดลง จึงอยากจะขอให้ทางรัฐบาลนะครับดำเนินโครงการคนละครึ่งเฟสห้าต่อ เพราะว่าจะเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับมาคึกคัก ช่วยให้ประชาชนนะครับมีกำลังซื้อเพิ่มมากขึ้น ผู้ประกอบการนะครับก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย
ทางด้านนางอัมพรสมานมิตรเจ้าของร้านโกข้าวมันไก่เปิดเผยค่ะว่าหากรัฐบาลต่อโครงการคนละครึ่งเฟสห้าร้านของตนเนี่ยก็จะเข้าร่วมโครงการอย่างแน่นอนนะคะเพราะอะไรเพราะว่าช่วยกระตุ้นยอดขายส่วนเรื่องของเสียภาษีเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้ที่มีรายได้ถึงเกณฑ์ต้องเสียตามกฎหมายอยู่แล้วและตนเองเนี่ยก็จดทะเบียนร้านเป็นแบบทะเบียนพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมายด้วยจึงไม่กังวลเรื่องของการจะถูกเรียกเก็บภาษีค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ต่อค่ะทำให้ยอดขายดีขึ้นนะเจ้ายอดขายแล้วก็ตอนมันมีอ่าคนละครึ่งนี่ก็เงียบลงเจ้าพอมีคนละครึ่งนี่ก็ดีขึ้นมาหน่อยเนี่ยค่ะเจ้า เรื่องเสียภาษีนี่ก็มาได้อันนี้นะคะเพราะว่า เอาของพ่อของแม่ไปลดหย่อนได้อยู่เจ้าก็เลยไปได้เสียนักเจ้าเจ้าได้ค่ะ
ก็คือเราจดทะเบียนอะไร
เจ้าจดทะเบียนการค้าถูกต้องหมดแล้วเจ้าก็เลยไปได้ ซีเรียสอย่างเรื่องภาษีอะไรอะค่ะเจ้าได้
ก็ก็คงจะต่อต่อต่อไปอะค่ะเพราะว่าตั้งแต่มีคนละครึ่งเนี่ยรู้ รู้สึกว่าลูกค้าจะมา แบบปกติมาเยอะกว่าที่แบบว่าไม่มีนะคะแล้วก็อีกอย่างถ้าสมมุติว่ามีคนละครึ่งอะลูกค้าส่วนมากจะใช้คนละครึ่งตลอดเลยอืม แล้วก็สำหรับภาษีก็คือเสียตามปกติค่ะ เสีย ตลอดเลยแล้วก็เสียทุกอย่างเท่าเดิมเหมือนเดิมค่ะ
สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสสี่นะครับได้ทำเงินหมุนเวียนระบบเศรษฐกิจกว่า หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท มีผู้ใช้สิทธิ์นะครับ ยี่สิบหกจุดสองเจ็ด ล้านคน ใช้จ่ายร้านอาหารเครื่องดื่มมากที่สุดนะครับอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท รองลงมาครับเป็นร้านค้าทั่วไป สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท ร้านธงฟ้า หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท และร้านโอท็อปครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทครับ
กำลังการซื้อของพี่น้องประชาชนพอมีโครงการคนละครึ่งเข้ามาเนี่ยก็จะมีกำลังการซื้อที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
ครับ อืม ใช่